เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่เกิดขึ้นกับผมครับผมใช้คำว่าสังฆทานมือสองแล้วกันผมรู้สึกไม่ค่อยดีดวงช่วงนั้นก็แย่ทำอะไรก็ไม่เคย work ทำให้ผมปรึกษาแม่ว่าผมจะทำยังไงดีล่ะที่จะให้หลายๆอย่างมันดีขึ้นตอนนั้นแม่นั่งคุยกับป้าท่านหนึ่งครับป้าก็บอกว่าก็ไปถวายสังฆทานสิลูกอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับสัมภเวสีเพราะบางทีเราก็ไม่รู้นี่ว่าเราทำอะไรผิดกับใครแต่ด้วยความที่เราไม่เคยรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนามากนักในตอนนั้นเราก็เห็นวัดนี้เขามีสังฆทานที่ให้เช่าชุดละหนึ่งร้อยในตอนนั้นเพื่อนโทรเข้ามาพอดีเราก็เห็นว่าคนต่อคิวไปถวายสังฆทานเยอะมากเราก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะไปต่อคิวเขาคุยกับเพื่อนจนจบครับพอหันมาอีกทีนึงคือพระท่านก็เดินขึ้นกุฏิแล้วผมก็คิดว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้เรามาถวายก็ได้เอาสังฆทานไว้ในรถครับขณะที่เอาสังฆทานไว้ในรถผมก็ไปเรียนปกติเลยจนผมลืมเลยว่าผมได้เอาสังฆทานที่วัดเนี่ยมาไว้ในรถด้วยเวลามันผ่านไปสามวันครับผมก็ยังไปเรียนไปกลับนี้ปกติแต่ทุกคืนทุกคืนที่ผ่านมาตลอดสามวันแม่กับพ่อจะได้ยินว่ามันเหมือนมีคนข้างล่างเนี่ยอยู่ข้างหน้าบ้านเราเนี่ยมันทะเลาะกันตีกันชกต่อยกันของกูของกูไม่ใช่ของมึงหมาเห่าหอนตลอดสามวันเลยแต่ตัวผมมันไม่ได้ยินแม่ก็เลยถามว่าหนึ่งถามจริงเหรอไปเอาอะไรมาหรือเปล่าผมก็เลยงงว่าอะไรแม่เอาอะไรมาพ่อก็เลยเสริมมาว่าทุกคืนน่ะมีคนทะเลาะกันหน้าบ้านพ่อลงมาดูข้างล่างก็ไม่เคยเจอและไม่เคยเห็นเลยนะแล้วหมาก็หอนทุกคืนเลยแต่มันจะเป็นช่วงเฉพาะตีหนึ่งประมาณสิบห้านาทีแล้วมันก็เงียบลงตอนนั้นเองผมก็สงสัยว่าพ่อกับแม่เล่นมุกอะไรหรือเปล่าอำหรือเปล่าจนเวลามันผ่านไปด้วยด้วยความที่เราไม่ได้ใส่ใจฮะแล้วเราก็ลืมสังฆทานชุดนั้นไปแล้วด้วยวันนั้นเป็นวันเสาร์ครับวันเสาร์ที่ผมไปสังสรรค์กับเพื่อนเราใช้เวลาสังสรรค์นานมากครับจนเวลามันผ่านไปเที่ยงคืนก็แล้วเข้ามาช่วงประมาณตีหนึ่งพอช่วงประมาณตีหนึ่งมีกาดกับรปภที่อยู่ลานจอดรถวิ่งมาบอกผมว่าพี่ รถพี่เนี่ยมีคนงัดหรือเปล่ามีคนต่อยกันในรถอ่ะพี่ไปดูได้ไหมผมก็วิ่งไปดูที่รถฮะผมเปิดประตูเข้าไปครับมันไม่มีอะไรเลยมันว่างเปล่ามากตอนนั้นเองผมก็คิดว่ามันคงมีอะไรผิดปกติแล้วล่ะแม่ก็พูดคนอื่นก็เห็นเราจะยังไงล่ะแต่อย่างที่บอกผมลืมสังฆทานนั้นไปแล้วเพราะผมไม่ได้เห็นมันทำให้ผมลืมผมก็ปล่อยเวลาเนิ่นนานไปอีกแต่ในเวลาที่มันเนิ่นนานไปประมาณตีหนึ่งสิบห้านาทีเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์อย่างนี้ตลอดผมรู้สึกแย่มากเลยว่าอะไรนักหนาที่มันเกิดขึ้นกับผมผมก็เลยบอกพ่อว่าพ่อจะทำยังไงอ่ะด้วยความเชื่อของที่บ้านครับคือเอารถไปรดน้ำมนต์ผมก็เลยเอารถคันนี้ของผมเนี่ยไปที่วัดครับแล้วก็ให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้ขณะที่หลวงพ่อรดน้ำมนต์อยู่ผมอยู่นอกรถอยู่กับแฟนผมรถไปหลวงพ่อก็สวดรถไปเรื่อยๆเรื่อยๆกระโปรงท้ายรถครับมันเปิดขึ้นเอาเองครับพอกระโปรงท้ายรถมันเปิดขึ้นมาเองครับผมเลยเดินไปดูหลังรถว่ามันเปิดขึ้นมาได้ยังไงสิ่งที่ผมเห็นครับมันคือ ถุงสังฆทานที่ห่อด้วยกระดาษแก้วในนั้น ถูกฉีกขาดหมดเลยครับและมันจะฉีกขาดได้ยังไงในความคิดผมนะครับผมมีความเชื่อว่าสังฆทานนี้มันใช้กันมาหลายมือแล้วเวียนไปเวียนมาเรื่อยๆแต่คุณเชื่อไหมสังฆทานที่ถวายแล้วก็ย่อมเป็นของคนนั้นแต่นำกลับมาถวายอีกแล้วคุณคิดไหมว่าเรายังแย่งเลยแล้วผีจะไม่แย่งได้ยังไงครับนี่คือครั้งหนึ่งที่ผมเจอครับสังฆทานมือสองครับ